ดอกพี่น้อง กำลังออกปูติปิอยู่ โอ้อันนี้ผู้ใดเหยียบ โอ้โห เหยียบคักเหยียบเลย กำลังแตกดันดินฉันเลยป่ะ ปูติปิอยู่ อีก นี่พี่น้อง มึงจุ่มนี่ โอ้ย พุ่น มึงจุ่มนี่ซอยกัน สี่ดอก อือหือ เอาเห็ดกอสวยๆด้วยจ้ะ
โอ้ยฝากพี่น้องดิ
นี่ละ เออ
เดี๋ยว
เห็นได้
ล่างออก
เนาะ แต่ว่าพอท่านเห็นนี่
นั่นเป็นอีกแล้ว
เขาเหยียบบ่อื้อ
นี่ นั่น
เอา
เหงาพี่กันเด้อ
เอาเอาเอาเงาได้ก็เอา
หากันสิ สิไปซ่องมึงกันหน้าตามเป็นเด็ก หน้าตาเป็นได
หน้าตามัน
เย็บไปเลย อืมเดี๋ยวจะตีน
อืมเจ็บคอ
นั่นเห็นบ่ล่ะบ่
แล้วเป็นอย่างคือว่าเอาไปตอนเชือก
บ่แล้ว
ยามันตายก่อน
เสียงเหยียบดังก๊อบบันนึงถูกต้องเลยครับ
นั่นตายแล้ว
เสียงฉันเหยียบ
อะไรอะไร ตายแล้วค่อยเอาไปที่ดอกโอ้เหยียบ
โอ้เหยียบ
มันบ่หนูนี่กินเนาะ
เอาไป
ลูกกอดำพี่น้อง
จัดไป ก่อดำกำลังออก ก่อดำ
นั่น
ก่อดำแต่กำลังจะออก มากหลาย
เสือดำจะไม่สวยนะ
นั่น
มัน
ว้าย ว้าย
โอ้เอาเก็บไป ต้องเคลียร์พี่น้องเอ้ยบ่เคลียร์บ่เห็น เพราะว่าเรากำลังออกนั่น
อืม
ได้อัน
ยังแตกเปาะหนึ่ง
ว่าบ่อยู่พี่
เน้น
โอ้
เยวานเราเหยียบ
โอ้ไม่ว่าเจ้าของไปนะ
โอ้ตายปวดอ่าง
โอ้เจ้าของมันกิน นี่ดอกหนึ่ง
ใจเราเหยียบไว้
ใช่
ใจเหยียบ อย่างนั้น
นั่น
อืม
ใช่เลยเนี่ยใช่เลย
ตาเลย
นี่ก็ใช่เลย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์บ่เคลียร์บ่ได้
อือ ต้องมาน้ำใหม่เดี๋ยวอันนึงนะ
หืม
นี่
ใจ
นี่
ว้ายแม่ดีดี
ใจน้ำไม้เลยเตี้ย
ใช่ตักมาเลยสอน
ก็บอกเอาซ้อนเคี้ยว
อืมสามดอกตัวเนี่ย
อยู่ข้างหน้าไปเงี้ยเน้นเลย แต่อยู่กลัว เหี้ย
เอาขึ้นที่เนาะ อืมเอาเห็นหน้า
อ๋อ เฮ็ดเชี่ยวหมากหน่อยกันนี้
เห็นหน้าหมาก แต่สนุกได้เด้อกำลังเกิด หมูนี่กำลังออก อืม ที่ใส่อีกเนาะบัด
รับก็ได้รับก็ได้ห่วย
เบิ่งการเคลียร์ คักหลาย มาหาพอโทรศัพท์
โอ้ผู้ใดเหยียบไว้ก่อนเนาะบาดนะพวก
ว้ายแต่เสียดายจัง
เนาะ
เสียดายจังเลย
ไหน ยางจะต้องกระดูกไว
โอ้ ทำไมไปเหยียบดอกใหญ่แท้
คุณตาเต
พี่น้องพี่น้องนี่จะดอกงามๆ
คุณตาเต จังงาม
หนักแล้วเตี้ย
พูดนะ
แตกแล้วป้าแตกแล้ว
เก็บมาของปลอมบ่ ฮึ อือพี่
เก็บทองได้ไหมคะ
ยา
ปาโถ
ยเก่งใจเก่งใจ
ไหนขอดูหน่อย
แล้วจะหาว่าตัว
ดูทำไมขวาขวา
สิหาว่าตัว
เลย หมออุ้ยค่ะ
ออกแล้ว
เห็ดทานออกแล้วเด้อหมออุ้ย
ฝากมาเอาได้ที เฮ้
<laughs> ต้องเหยียบดิ อย่าเหยียบไหมเหยียบบ่ได้เลย
มีดอกงาม
เนาะ
เห็นไหมมากเลย
หนาอะไรให้ปนปวดงูนึง
ออกเลยพี่น้อง
ไม่น้อยสิออกให้หลายบ่ดอก อยู่ทางล่างพี่นะจ้า มาทางพี่เนี่ยพ่อใหญ่พี่ พี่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 
หัวเหยียบเหยียบ ใครจะไปเหยียบ
พี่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 แมนเก็บ
ของแท้ตีน่ะ
เดี๋ยวเขาสิ
จะเกามึงโทรมาเนี่ยมันไม่ซื้อขึ้นเอา
เขาสิไปเคลียร์ทั้งใดยี่เอ๋ เคลียร์ลงไปนี้แหละ
นี่ละนี่ละนี่ก็สั่นลงไปเนี่ย
แม่นเขามาเอาไปเนี่ยตัวนึงเหรอคะ
อืม
ใครตัวเขาเจ้าบุหยับเห็ดเนาะ
โอ้ยหัวหลุดหัวร้อนแล้วเพี่
อย่าพี่น้องเอ้ย
ฮัลโหลฮัลโหลอยู่ที่ไหนน้องโทรมาหา
ดึงไว้ให้
มันต้องไปลงสิละ
ดอกคันแน่น่ะเอาใบไม้
นี่ละ
ปกติถ้ามันโทรมันสิซื้อขึ้นแม่นบ่
โอเค มันโทรเองไหมโทรศัพท์แม่สั่งเป็น อืม บ่ได้ล็อกหน้าจอ
ตอนอีมุ้ยแหละ โทรรับ
อืมที่ดอกนึง
เดี๋ยวคนโทรไปอีมุ้ยรับโทรศัพท์อีมุ้ยอยู่กับโทรอีมุ้ย
เอาเห็ดยังไง
เพิ่ง
ไว้โทรศัพท์เดี๋ยวทุกมือเนี่ย อีมุ้ยที่โค้งที่โกง
โอ้ผมแซ่บตัวนี้
เดี๋ยวปวดว่าอันอีมุ้ยรับโทรศัพท์ยายฉันเออเนี่ยโทษตามบ่วะ
ดอกนี่เท่าดิ
บ่รู้แล้ว
เท่าแล้ว เห็ดเสีย
โอ้
เฮ็ดผ่านบ่
เห็ดเสีย
บ่บ่แม่น
หยุดหยุดหยุด
เยอะแล้วกัน
หยุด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 
บ่แม่น
เอา ย่องกลับไป
พี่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 
หยุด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 
พี่พี่
หยุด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 ทั้งหอยทั้งไง
บอกดีเด้อเอาไว้ให้นี่
ว้าด อีหยังน่ะคือกองแท้
เจ้าเจ้า
ฮะ ว้ายเอาเก็บเนี่ย
เฮ้ยมันมัน
ทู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 
เอาอะไรไร
หาคนเด้อหาคนเด้อ
นั่นละ
จัดไป
รอคนก่อนนะ
ไปเก็บกองอ่ะภูมิใจบ่
หมออุ้ยจ๋า เสียไรคิดฮอด เห็ดเนี่ย
เห็ดขม
ผมก็เอา เอาบึงดูเลย เอาก็ได้เด้อราคาก็ได้
ขากหลายนะน่าเขียว โอ้หอยกิน ยังงามเลย บานเบิดแล้ว
จะเป็นสีเนาะสีเนาะ
เป็นหนาวเนาะ
เออ
เออ เอา
ตัวดอกนี้ได้อยู่
เอ้ย งามอยู่บัด งามอยู่บัดเนี่ย คุณน่ะเดี๋ยวเห็นดิคุณดู คุณน่ะ เห็นบ่ นั่นละนั่นละนั่นละ
โอ้บ่เห็น
บ่เห็น
ยาย
ดำดำ
ก็ด
อืม สวยแต่ละ
มีสามอัน เบิ่ง
เออ
ำลงเรืออยู่ติ ยับเถาเนาะ
เกือบเท่ากันบ่มาเห็นเลย ก็ไปละ
กินได้กินได้
ก้อนเอามองได้ก้อนบัดเนี้ย
เอา
เออ
เอาเอาดอกแง่ก่อน
เอาติ
เอาดอกแง่ใส่ตาก่อนพี่น้องเอ้ย
เอาก้อนนี้
ดอกง่ายสิ
อย่าเบิ่งแน่ดอกว่าติปูติปีอยู่
เอาดอกแง่ก่อนเอาดอกแง่ก่อน เห็นตาไง
ก็มีหน่อยใช่ไหม
เจอยังยายเอ๋อะ เจอซีมัน
เดี๋ยวอันนึง
ขอชมหน่อย ยายเมน
เนี่ย พี่ตามอัน
หัวดอก
กดอันนึงติดตะปุ
แมน
กระปุอยู่ไส
เอารถ
เก็บเลยเก็บเลย นี่กระไรอยู่
ตาบ่ดี
เราไม่เห็นใช่ไหม
เก็บรถ
เขาตาบ่ดีเฮ็ดมันเขาใจ
บ่เก็บบ่เห็น
แล้วพอกำลังแตกขึ้นมาน่ะ
โอ้ <laughs> แม่นบ่เนี่ย
แม่น
โอ้แม่นอีเดียพี่น้องเนี่ย หมุน
มันกำลังหมุนขี้ดินขึ้น
กี่ดินอยู่
โอ้
มันอื่นก็สิโพเนี่ยเนาะ
อืม
โอ้ของเสียหัด
จ้ามืออื่นกระโพขึ้นมา มือนี้แล้วแตกอยู่
ปากแตกปากแตก ดูเห็ดตะไคร้ดอกของนางเขาเนี่ย
จะสั่งคนนี้นี่
ผ่านว่าเขาสิหยาด
แม่นบ่แม่นบ่
แมนแตกแบบนั้นละแมน
แม่นอยู่เด้นี่นะไอ้พวก
นี่ดิมันมัน มันกำลังแตกขึ้นมา
มันทำไมไม่กี่บาทอ่ะ
สามมั้งบ่
แต่เห็ดดำดำ
นี่ อืมโมเมนต์เหรอพี่พี่ อยู่ในสองเหรอมั้ง
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
โอ้ยจะมันมือเคลียร์
นี่นะ
อืม
เคลียร์เคลียร์ มาเคลียร์ยายเอ๋มาเคลียร์ไอ้ตุ้ยแล้วเคลียร์กายมึงเนี่ย
อืม
เนียน
มันเป็นเห็ดพอเลย
จัดไปจัดไป
อย่าให้เขามาเอาของเราก่อน
อืมเคลียร์ขึ้นไป
ไว้ฝุ่งดงเลย
วางกระจาก่อน
จะไปเทิงคนละโอ้มันเคยออกคอบอกอ่ะ อืมอีก เบิ่งแน
ไหน่
นั่นน่ะกำลังแตกเลยนะคะ กำลังจะแตกขึ้นมาเลย
แสดงว่าหนูยังไม่ได้เรียก
โอ้
อืม อืม
ไม่หัดเคี้ยบักเง่พุ่นนะ
อืม
ไม่เห็นเหมือนกันแหละเหรอ
พุ่นนะ พี่น้องพ่อเห็นละโงกอีกแล้ว
ปุ้มบึ้งนึกว่ามันพ่ออยู่เหยียบได้ละอ้วน
ใคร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 
ไข่
ได้จะใครอ่ะ
ไข่หนึ่ง
ใครเดียว
มันเริ่มมันเริ่ม
มาหาพ่อจุ่ม
นี่มือเศร้าเอาอยู่นี่สี่ตุ่ม
มันขาดที่มันของ
อีกทีนึง เป็นโจกคือกันล่ะ ขายาวๆคนนั้นน่ะ
แม่เขาเอาอยู่
เอาแล้วนะคะพี่น้อง ถึงช่วงท้ายของเราแล้วจากเมื่อเนี่ย มื้อเช้า รอบเช้าเก็บเห็ดเผิงเนาะค่ะ รอบบ่ายมามีแต่เห็ดร่วมพี่น้อง เป็นเห็ดทาน เห็ดทานสร้างออกไหม กำลังปูดูปิลิกำลังโผล่ออกจากดิน เนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้เนาะรอบรอบบ่าย มานก็รอบเช้าอีก แต่ว่าหากเป็นเห็ดคนละอย่างกัน ตังเอาก็ได้เห็ดเผิงมาหลายแต่เพิ่นเนี่ย พุ่นล่ะ นี่เด้เห็ดเผิงสาดไหม ดอกงามๆเลย <laughs> รอบบ่ายนี่พากันไปเอาเห็ดถ่านเนาะจ้ะพี่น้องเห็ดถ่านสร้างออกใหม่เป็นเห็ดร่วม เห็ดเผิงก็สิบ่ได้หลาย เห็ดละโงกก็ได้มาหน่อยนึง ได้มาสามดอกสี่ดอกอยู่เด้จุ่มกับไข่หนึ่ง สงสัยสิเป็นเห็ดร่วมนี่แหละจ้ะพี่น้องออกรอบรอบนี้ รอบต่อไปเนี่ย แล้วก็ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าว่าสิพาพี่น้องไปบุกไปลุยไปหาหม่องใดเนาะจ้ะไปสอกหาอันใดเห็ดอิหยังสิออกในรอบต่อไป สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งมีสุขภาพแข็งแรง ให้โชคให้มานให้พานให้พ่อนั่งยองยอนับเอานับเอาเด้อเงิน ขอบคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะเชื่อของมึงนะคะ
สวยมาก
ผ้าสาวเอลุยยังคักเลยมื้อเนี่ยไม่สงสารเลย
สาวเอ
ทำแล้ว
สาวเอก็คัก
คักแล้วคนน่ะ
เพื่ออะ
เอาไม่หอดเห็ดหาด
เฮ้ ย
คนพาลุยสวัสดีน้อง
พาลุย
บ่ายสอง
พาลุยพาลุย
วาสนาพาลุย หมานทุกเที่ยวพี่น้องเอ้ย